สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวหนองอยู่กับไอ้กบนาครับผม บรรยากาศตอนนี้กำลังดีเลยครับ ฝนตกแห้ง แต่ว่าบ่าวหนองก็ อยากมา อันนี้ มาเว้าหยังสู่ฟังครับผมตอนนี้บ่จักทุ่มจักยาม4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าสิ5 ทุ่มแล้วครับ นี่ครับหลายคนก็อาจสินอนกันละแต่ว่า บ่าวหนองยังเฮ็ดงานอยู่ครับผม มื้อนี้บ่าวหนองสิมาหยัง บ่าวหนองสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนำครับผม ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ย้ำนะครับฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม มีหยังบ่าวหนองก็อยากมาแบ่งปันครับผม จำความฝันบ่าวหนองได้บ่ครับ ที่ว่า ผีมาบอกเลขอยู่หน้าบ้าน ผีมาขอกินข้าว แล้วก็ สี่ มาให้เบิงเลขใน ต้นเสานะครับ เลขกับเขาครับมื้อนี้ครับ บ่าวหนองก็สิมาบอกความฝันสู่ฟังครับผม ถือว่า ฝันต่องวดนะ แล้วก็ ฝันดีแห้ง ฝันว่าหยัง ผมฝันมานี่2 คืน ผมฝันคืนแรกคืนวันที่1คืนวันที่1มาวันที่2แล้วก็มือต่อมาจะมาฝันอีกครับ แต่ว่ามือแรก ไอ้ความฝันน่ะยังบ่ชัดเจน บ่าวหนองก็เลย อธิษฐาน ว่า ถ้าอยากให้บ่าวหนองฝันเห็นอีก ให้มาแบบชัดๆมาอีหลีครับ มาแบบ ชัดแจ๋วเลย แล้วก็ เพิ่นมา บอกเลขนำครับ ฝันนี่เพิ่นมาบอกเลขบ่าวหนองนำ บ่าวหนองฝันเห็นไผ บ่าวหนองฝันเห็น หลวงตา56ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปไอ้กบนา ก่อนหน้านี้หลายๆคลิปหลายๆเดือนสิจำหลวงตา56ได้ บ่าวหนองฝันเห็นหลวงตา56ครับ แบบชัด แต่ว่า หน้าหลวงตา56นั่น บ่แม่นหลวงตา56หน้าตาเพิ่นเป็นหลวงปู่สวงเลย คนอาจสิบ่เคยเห็นหลวงตา56แต่บ่าวหนองเห็นแล้ว บ่าวหนองได้ไปหาหลวงตาแล้ว หลวงตาก็ให้ปฏิทินบ่าวหนองมาแล้วก็ ให้วาวบ่าวหนองมา มื้อนั้นที่บ่าวหนองไปหาหลวงตา บ่าวหนองเห็นนี่ยังตกใจเลยแบบเฮ้ยมันแม่นอยู่บ่ คือจังว่าเป็นหลวงตา บัดเบิ่งอีกอย่างหนึ่งคือหลวงปู่สวง บัดนี้หลวงตาเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกคำแรกเลย เพิ่นบอกกับบ่าวหนองว่า มาแล้วบ่ ปู่ถ่าเจ้าโดนแล้วว่า บ่าวน้องแบบมึงเด้อเว้าแล้วขนลุก เว้าแล้วขนลุก เพิ่นก็ว่ามาแล้วบ่ ปู่ถ่าโดนแล้วเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า บ่าวน้องก็เลยถามว่า ปู่ใด ปู่56บ่ถ่าผม หรือปู่ใด เพิ่นว่าบ่แม่น ว่า คนที่ถ่าเจ้าน่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ซี้มือบอกเบิ่งมือปู่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ซี้บอก นั่นดิเพิ่นว่า โอ้ขนลุก ขนลุก เพิ่นซี้ไปทางกระท่อมหลวงปู่สวง เพิ่นซี้บอกไปทางกระท่อมหลวงปู่สวงเพิ่นว่า หลวงปู่สวงถ่าเจ้าอยู่ ไปไหว้ปู่เลยเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นเว้าแบบเสียงแข็งเลยเด้ไปไหว้ปู่เลยเพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวน้องก็เลย หันหน้าไปทาง อัน กระท่อมหลวงปู่ ก็เห็นหลวงปู่นั่งสั้นเข่าสิก็เอาผ้าขาวพาดบ่า เอาผ้าขาวพาดบ่า แต่ว่า จะสิอธิบายจังไดในความฝันนะแต่ว่าฝันเห็นเป็นหลวงปู่เลยเด้อันนี้บ่ได้ฝันเห็นเป็นรูปปั้นเด้ ฝันเห็นเป็นหลวงปู่องค์จริงเลย
หมายถึงว่า
แล้วเพิ่นก็ยิ้ม
เป็นพระเลยบ่
แม่น มึงแต่บอกไปขนลุกไป เบ้าลงแบบ หลวงปู่แล้วก็เอาผ้าขาวผาดบ่าแล้วก็นั่งยิ้มแล้วก็นั่งสั้นเข่าแล้วก็ ถือคือคล้ายๆยาสูบนะแล้วก็ถือไว้จังซี่ล่ะ แล้วก็ว่า มาแล้วว่า บัดนี้บ่าวน้องก็เลย ก้มลงกราบหลวงปู่ก็บอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับ บ่าวน้องมาหาแหละครับ ผมก็ก้มลงกราบ3เทื่อ เทื่อที่3เงยหน้าขึ้นมา กระถางธูป ที่อยู่ต่อหน้าหลวงปู่น่ะ ลุกขึ้นเป็นไฟเลย ลุกแบบ ฮึบขึ้นเลยนะ เฮ้ยบ่าวน้องก็ตกใจเนาะ อีหยังเนาะบัดนี้มาจังใดอีกบัดนี้มันเป็นคือไฟไหม้ธูป ไฟไหม้ธูปแล้วปึ๊บ ขึ้นโตเลข ชัดแจ๋วแดงจึงคึง ชัดเลย บ่าวน้องเห็นยังแบบ ผู้เสียงโชคบอกเราก็บ่ปากเด้เราก็ยิ้มแล้วยิ้มอย่างเดียวแล้วนั่งยิ้มแล้วก็นั่งยิ้มบัดนี้เราก็เลยจับขาเราขึ้นมาแล้วก็มาพัดพัดพัดแล้วก็พาดบ่า เห็นเป็นตัวใดนะ บัดนี้ ท่านอยากฮู้เห็นว่าเลขเป็นตัวใด เจ้าลองหลับตาเบิ่ง เจ้าลองหลับตา แล้วก็ ลืมตาขึ้นมาเบิ่ง ชัดแจ๋วเลยครับ บ่ฮู้จักสิว่าจังใดคือกันแล้วเว้าบ่ถือคือกัน เลขที่บ่าวน้องเห็น ในเลขธูปที่ไหม้ไฟขึ้นนะ โตแดงขึ้นนะ บ่าวน้องเห็นเป็น739 เห็นเป็น739นี่ก็ แบบบ่าวหนองบ่เคยเห็นเลขในฝันชัดขนาดนี้ มางวดนี้อยู่หน้าหลวงปู่สวงครับ อยู่วัดหลวงตา56เห็นชัดแห้งครับ อายุหลวงตา56กะ อายุประมาณ70โอ้57 58นี่เลขอายุหลวงตานะ57 58นะประมาณนี้แหละครับผมแต่ว่าเลขธูปที่บ่าวน้องเห็นน่ะเป็น739บ่าวน้องเห็นโอ้ตกใจแบบขนลุกเลยแบบ ต้นนี้อีหลีบ่ปูว่าซั่น เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ยังยิ้มคือเก่า บ่าวน้องก็โอ้ย คัน ให้โชคเด้อปู่เด้อบ่าวน้องก็บอกเพิ่นเนาะก็ยกมือไหว้จังได๋ลูกก็ขอโชคกับปู่เด้อพอบัดนี้ บ่าวน้อง เว้ากับปู่แล้วปึ๊บ ได้ยินเสียง มาเว้าทางหลังว่า กลับบ้านเพิ่นว่าจังซี่ เป็นเสียงผู้เฒ่าเว้า กลับบ้าน บ่าวน้องก็ฮู้เมื่อขึ้นมาอีกเทื่อนึง บ่าวน้องก็อยู่เฮือน จนแบบ เรื่องบ่าวน้องได้โทรได้บอกให้ไอ้กบหน้ามานี่ล่ะ ว่า ผมฝันเห็นหลวงปู่ สองเทื่อ แต่ว่าเทื่อที่สองนี่ชัดเจนเลยชัดแจ๋วแบบเหมือนกับบ่าวหนองไปนั่งอยู่หันเลยในความฝันอ่ะ แล้วก็ในความเป็นจริงก็เหมือนกับบ่าวหนองนั่งอยู่หันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับ งวดวันที่16มิถุนายน65แต่ว่าบ่าวหนองเขียนผิดเลยบ่าวหนองเขียนเป็นวันที่1 <laughs> วันที่16นะครับเด้อย้ำวันที่16นี่บ่าวหนองเขียนผิดบ่าวหนองเขียนผิดเดี๋ยวเขียนให้ใหม่เขียนให้ใหม่ เขียนยังว่า ความฝัน มัน บ่น่าเชื่อเด้แต่กะ คือว่าแล้วนะครับเนาะทุกอย่างมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนที่จะ รับฟังแล้วก็เบิ่งไว้เนาะครับเนาะ บางคนก็จะว่าโอ้ยฝันเวอร์โพด ก็คืองวดต้องงานล่ะครับผีซี่บอกเลขก็ฝันเวอร์คือกันครับถือเลขครับผีบ้าถือเลข <laughs> นี่ครับ เลขที่บ่าวหนองเห็น มองกระถางธูปไฟไหม้ นะครับ739นะครับ739อันนี้เห็นแบบนี่มองกระถางธูปไฟไหม้เลยเด้ เห็นแบบชัดเลย แดงแบบแดงขึ้นมาเลยตัวเลขนะ แล้วก็ อายุหลวงตา56 50 57 58นี่แหละประมาณ เลขอายุเพิ่นแต่ว่า ระวังเด้อ ระวัง7กับ1เอ้ยระวัง7กับ9บ่าวหนองกะให้ไว้แต่ว่าเลขที่บ่าวหนองเห็นตรงๆคือตัวนี้
อันนี้คือเห็นตัวเดียวเลย
แม่น
เแดงจึงคึงเลยบ่
แดงเลยแบบไฟใหม่ขึ้นเลยอ่ะไฟใหม่ผูกขึ้นเลยอ่ะ เห็นเป็นแบบ ไฟใหม่วุบขึ้นมาเห็นตัวเลขชัดเลย ระวังนะครับ อาจจะเป็น139 136หรือ736ตัวนี้คือเลขให้ระวังไว้เพราะว่า บ่าวหนองก็บอกอยู่ตลอดว่าให้ระวัง6กับ9 7กับ7กับ1
แต่ว่าก็คือ739นี่คือมักแห้งเลยเนาะ
แม่น อันนี้คือ บ่าวหนองสิเล่นเลยตัวนี้ เผลอๆบ่าวหนองอาจสิบ่กลับล่ะ แต่ว่าถามว่าสิบ่กลับก็บ่เป็นไปบ่ได้สำหรับบ่าวหนอง <laughs> บ่าวหนองกลับไปตลอดครับผมกันไว้กันไว้แต่ว่ามักสุดอีหลีนี่ตอนนี้ มักแฮง บ่าวหนองแบบ ตื่นขึ้นมายังขนลุกอ่ะ แต่ว่าก่อนที่บ่าวหนองสิ ไอ้นอนฝันน่ะ บ่าวหนองส่วนไอ้เบิ่งฟัง ไอ้อีหยังก็โพธิบาท10แล้วก็ ไอ้พระไอ้มหาจักรพรรดิ ฟังไอ้บทสวดมหาจักรพรรดิ108จบ บ่าวหนองจะฟังแบบนั้นครับ ฟังตอนนอน ผู้ใด เชื่อบ่เชื่ออันนี้บ่าวหนอง บ่ได้ว่าเด้อครับเด้อแต่ว่าบ่าวหนองเฮ็ดได้สีอีหลี มันเป็นความเชื่อของบ่าวหนอง คันบ่าวหนองฟังแล้วปึ๊บบ่าวหนองคิดว่า สิเฮ็ดให้บ่าวหนองฝันดี แต่ว่า ใจเฮาต้องนิ่งนำเด้ ถ้าใจบ่นิ่ง จังได๋ก็บ่ฝัน ฟังเป็นร้อยรอบพันรอบก็บ่ฝันถ้าใจเฮาบ่นิ่ง อันนี้ใจบ่าวหนองนิ่ง บ่าวหนองก็เลยฝัน นี่ครับอ่ะเบิ่งอีกเทื่อนึงอ่ะเบิ่งอีกเทื่อนึงนะแคปไว้นะ แคปไว้ครับผมแคปหน้าดำๆไว้เนาะ <laughs> นี่ครับผม739อายุหลวงตา56อยู่เนี่ยประมาณ57 58นี่แหละครับผม นี่เลขกันไว้เด้อนี่เลขกันไว้139 136แล้วก็736ครับผมแคปไว้ครับผม
อันนี้คือหลวงปู่สวงบอกเลขเลยบ่นี่
แคปไว้เด้อ แม่น แต่ว่าฝันเห็นหลวงตา56แต่ว่า หน้าตาเรานั่นบ่แม่นหลวงตา56หน้าตาเราคือว่าแต่แม่นหลวงปู่สวง คืออีหลีคือจนแบบ จนตกใจอ่ะ จังไดกะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำมีหยังบ่าวน้องก็อยากมาถ่ายทอดมาอยากมาเว้าสู่ฟังจังไดกะงวดวันที่16มิถุนายน65ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ